จากกรณีประเด็นดราม่าของนักแสดงหนุ่มบิวจักรพันธ์พุทธาที่โดนอดีตแฟนสาวออกมาแฉว่าบิวนั้นคบซ้อนและชอบทำร้ายร่างกายเป็นประจำจนต้องออกมาเล่าเรื่องราวมากมายจนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนโลกออนไลน์โดยความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 บิวพร้อมด้วยทนายรณกิจศรีเปรมหทัยได้นำเอกสารและหลักฐานทั้งหมดเข้ายื่นฟ้องต่อคู่กรณีที่ศาลอาญารัชดาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์และร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกคู่กรณีแฉจนทำให้เสียชื่อเสียงโดยบิวเปิดเผยว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นแปลกๆเพราะไม่คิดว่าในชีวิตจะต้องมายื่นเอกสารฟ้องใครเราเคยเห็นแค่ในหนังไม่คิดว่าจะมาฟ้องใครในชีวิตจริงเรื่องที่ผมต้องชี้แจงคือในเรื่องของการทำร้ายร่างกายยืนยันว่าไม่ได้ทำและผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายร่างกายของเขาเลยผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นตั้งแต่เด็กถ้าไปถามคนที่โตมากับผมตั้งแต่เด็กผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยจริงๆแล้วมันคือการเล่นกันผมกับเขามีพฤติกรรมเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เป็นเพื่อนกันแล้วพอมีความสัมพันธ์ด้วยกันก็เล่นกันแบบนี้ส่วนประเด็นเรื่องการตั้งท้องผมไม่เคยรับรู้มาก่อนผมมารับรู้ตอนยุติความสัมพันธ์เขาบอกกับผมว่าไปทำแท้งมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเขาตั้งท้องจริงผมก็ยอมรับและดูแลถึงแม้ว่าจะเลิกกันแล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะไม่เชื่อเรื่องทรัพย์สินก็มีการส่งคืนเรียบร้อยแล้วหลักฐานทั้งหมดผมก็มีซึ่งตอนนี้อยู่ที่ทนายทั้งหมดแล้วส่วนเรื่องทวงเงิน10 ล้านไม่ใช่จำนวนจริงและเรื่องที่ยืมเงินก็ยืมจริงและได้คืนไปหมดแล้วส่งหลักฐานไปเรียบร้อยส่วนสิ่งของที่เขาให้ผมโดยที่ไม่ร้องขอที่โอนเข้าบัญชีของผมผมก็มีการโอนคืนกลับไปทุกครั้งซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรทางด้านทนายรณกิจกล่าวว่าจากหลักฐานที่บิวส่งให้ทนายล้วนแล้วแต่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่มีน้ำหนักข้อมูลครบถ้วนพอสมควรเชื่อว่าสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของบิวได้แน่นอนตอนนี้ศาลนัดมาแล้วช่วงเดือนพฤษภาคมแต่บอกวันไม่ได้ในความคิดของผมหลักฐานของคู่กรณีบางอย่างยังไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์ยังมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเขาต้องฟ้องร้องเรามาแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฟ้องมาส่วนข้อหาที่ทางเราฟ้องก็จะมีข่มขืนใจกรรโชกทรัพย์รีดเอาทรัพย์ดูหมิ่นด้วยการโฆษณาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณารวมทั้งข้อหาเล็กๆน้อยๆอย่างทำให้เดือดร้อนรำคาญก็เอาทั้งหมด